อันอัน
ฟ้อนมาคือเมท้องแก่น
อีหยังก็
จะก่อนเนี่ย
ลิเกเก่า
ว่าจะได้เหรอ
ลิเกจั่งใดคือสิฟ้อนแข็งแท้
มันจังได๋ก็เฮ็ดบ่เป็นเด้อลิเกนี่เด้อว่าบ่เป็นอันนี้สิคืออยู่นี่
สวัสดี
กับพี่น้องตึ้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 ง
นางเอกลิเกบ่ครับได้เล่นลิเกบ่ครับ
โอ้ยบ่เคยจัดบ่เคยเล่น
ไปป้องนั่นก็ได้ลูกเออ
เขิน
ทาเขินไหม
บ่เคยเล่นลิเกแต่ว่ารู้จักซื่อ
อาจารย์นางเอกหรือพระเอกคะ
เขามีผู้เบา
นั่นเห็น
ลิเก
นะ
บ่
เห็นปะ
ช่วยด้วย
บ่บ่สิเว้าให้ฟัง
นั่น
มื้อนั้นแม่บ้านอ้ายว่าโอ้ยเดี๋ยวหาลิเกมาให้ยายจักมื้อหนึ่งก่อนว่าซั่นคือเฮาก็สิคิดว่าสิโทรหาหมอนี่ล่ะเพราะว่ารู้จัก
เอาละเด้พี่น้อง
รู้จักแกแล้วแกก็เคยเอาคริสตัลไปขายให้เออผู้นั้นผู้นั้นก็โทร
อืม อืม
อันอ้ายว่าโอ๊ยโทรหาหมอที่เอาคริสตัลมาขายแต่ว่าอ้ายบ่ได้บอกว่าชื่อหยังเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็โทรเพิ่นเพิ่นก็พิมพ์หาอันลูกกบเสียงหวานก็เลยว่าโอ้เออหมอนี่ล่ะก็รู้จักกันอยู่อย่าว่าเถอะว่าซั่นที่แท้ผู้บ่าวเก่าเพิ่นอยู่คณะนี้
โอ้ยสมัยนั้นเนาะโดนมาแล้วแม่ตั้งแต่หนูเป็นสาวนู่น โอ้บัไดแท้ตีเขาเลยหอน โอ้บัไดแท
เพิ่นเพิ่นโอใส่เฮาแหมโอใส่เฮา
้
ว่าแม่โอยังบ่
มาครบทีมเต็มวงนะครับคณะลูกกบเสียงหวานเพิ่นจะเป็นลิเกชื่อเสียงดังคือกันครับพี่น้อง
นี่ แอน
มาเบิ่งมาเบิ่งลิเก
พี่ออฟห้าใบศูนย์เก้า
ครับ
พี่ออฟ
มันมีตัวอะไรบ้างวะ
มันออกเก้าศูนย์ใช่ไหม
ห้าใบพี่จ๋า
ไม่ใช่ไม่ใช่ปูว่าแย่แล้วกูยืมเขามา
ยืมเขามาซื้อติ
ยืมเขาไม่รู้
ก็ไม่เคยอยู่
ใจสู้ๆพันว่าเงินกู้มากูไม่มีเงินคืน ไอ้ฟุก
โอ้ยรอมักแต่หมองแต่งตัว
อืม
ไม่กี่แล้วคนโกงคนลงก็สิบ่ได้ยาก
ค่ะพี่น้อง
ลิเกลาวมา
ไปใส่มาก
อยู่ศูนย์กลางหมอลำ
ใช่เหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลง
กลางของ
นี่
อืม
นี่เรากินของใส่ก็ไม่มีของ
กบ กบเสียงหวาน
ประมาณ ไม่ได้ไม่ได้อยู่เลย เต้นรอได้ไหมล่ะ ถึงตีสองได้ไหมอะ
ได้
ใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าน่าจะ
นางเอกดีนี่คุณผู้หน่อยบอก
หน่อยแล้วกินเก่าลงใจกันต่อ
ตัวเล็กมาก ตัวเล็กกว่าเดิม